อ่ะขุดอีก ขุดอีกค่ะ ขุดอีกค่ะ ไป ขุดโชว์หน่อย ไม่ขุดซะแล้ว เฮ้ย ลุกก่อน เห็นหมอนใบนั้นไหม นั่นน่ะ หัวจุกนั้นน่ะ มันกัดตอนเด็กๆอ่ะ ฮะ ไปหาป๊า ไม่ให้ไปหาป๊า แม่ให้หนูไปหาป๊า ไปให้ป๊ากอดก่อน ให้ป๊ากอดก่อน ไป ให้ป๊ากอดก่อน ไปให้ป๊ากอดก่อน ทำยังไง ให้ป๊ากอดดีๆ ให้ป๊าหอม ให้ป๊ากอดก่อน กอดแล้วก็หอมก่อน อ่ะ หอมยังไง หอมยังไง ให้ป๊าหอม
ก่อนเร็ว
ให้ป๊าหอมก่อน
มาหอมก่อน เร็ว
เอียงหัวไปให้ป๊าหอมก่อน
ปลาหอมก่อนเร็ว
หอมยังไง อ่ะ ให้ป๊าหอมก่อน
หอมไง
เออ อ่ะ หอมก่อน
นี่นี่
เออ ให้ป๊าหอมดิ
ดีมางี้หันมางี้หันมางี้
เออ
โอ้โหทำทุกอย่างแล้วโอ้โห
อ่ะโอ
ข้อ้ศอกก็เจ็บ
ย อ่ะ โอเค ลุกมา
อืม
ให้ก็ไม่ได้ให้เยอะด้วยนะ แต่ก็คือนิดนึงก็เอา ขอให้ได้กิน เออ แค่นี้ก็มีความสุขละ อ่ะ ไปเข้าที่ค่ะ เข้าที่ค่ะ ไป ไปนอนได้แล้ว แม่จะดับไฟแล้วค่ะ เร็ว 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 หนูคนสวยวันนี้หนูไปเดินออกกำลังกายมา ป๊าพาไปเดินตอนเย็น เดินหน้าบ้านเหมือนพี่แพนด้าค่ะ แม่โอ๋ไม่ได้ลงไปถ่ายคลิป อ่า ไป อ่า ไปนอนข้างๆป๊า
นี่
ไปนอนข้างๆป๊า เอาเฮ้ย <laughs> นี่มันข้าง นี่มันที่แม่ พาเพลิน พาเพลิน นี่มันที่แม่ ทำหน้าดิ หน้าแบบ หน้างอป๊าค่ะ อย่างเงี้ยดูดิ ทำตาประหลับประเหลือก นี่มันที่แม่ พาเพลิน ที่แม่ เอาเอานี่ออกหน่อย อะไรอ่ะ ที่แม่ลูก ฮะ ที่แม่
นี่
เอาใส่ ใส่แว่นไว้ให้ จะได้ไม่แสบตาเนาะ ตอนนอน เข้ากับกางเกงเลยเนี่ย กางเกงก็สีเหลืองนะ ขอบเหลืองนะ ใส่แว่นด้วยเรียบร้อย เอาไปหาป๊าให้ป๊าดูซิว่าสวยเปล่าเนี่ย
อันนี้สวยเปล่า
ลุกไปให้ป๊าดูก่อนเลยว่าสวยเปล่า ป๊าป๊าให้ป๊าดูก่อน
มาดูนี้ มาดูนี้ เอาไปเลย
แบบนี้ชอบ อ่ะ อ่ะ เอาไปให้ป๊าสิ เอาไปให้ป๊า อ่ะ เอาไปให้ เอาไปให้ป๊า เอาไปให้ป๊านะ กันดีๆ เอาไปให้ป๊า ไปหาป๊านะ เออ ได้ที่คืนแล้วเว้ย ได้ที่คืนแล้ว เออ อ่ะ นอนกับป๊า นอนกับป๊าเด็กดี นอนแต่ป๊า
ใส่แว่นก่อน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 แม่ ใส่แว่นก่อน
เออ <laughs> อ่ะ แม่ได้ที่คืนละ โอเคแล้วนะ
เดี๋ยวเอารีโมทมา เอารีโมทมา เสียง
อุ้ย อะไรอ่ะ หยิบได้ปะล่ะ เออ
อุ้ยเลย
เอาหยิบได้เปล่า
ได้ดู
เออ โอ้ย เดี๋ยวนี้เก่งมาก รีโมทนี้โคตรแม่นเลยนะ รู้เลยอ่ะ
เออสอนครั้งเดียวเอง
เออ แล้วป๊าไม่ให้นี่ไม่ได้แล้วนะ คาบไม่ได้ หล่นพื้น อ่ะ อุตส่าห์เอาลงมาได้ คาบไม่ได้ อ่ะ ได้ไหม
ปล่อย ไหนอะ ไหนรีโมทอะ
เออ
อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
อ่ะแม่ช่วยแม่ช่วยแม่ช่วยอ่ะเอาไปเอาไปเอา
ไหนอะ
อุตส่าห์ช่วยเอาไปเอาไปให้ปลาเอาไปให้ปลาโอ้
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเข้าไม่ได้
โชว์โชว์เข้าไม่ได้เอาไปให้ป้า
ที่โชว์
เออเอาไปให้ป้าโอ้ยเก่งกับรีโมทนี่เก
เออเก่งเก่ง่
ง
เก่งนะ
เก่งเก่งเก่ง
ไหนอะ
เอาอะไรเอาอะไร
รีโมทนี่ไง เออเอาไปไหน
เอาค่าจ้างเอาค่าจ้าง
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เอาไปไหน
เอา
ไหนไปกดอะไรไว้เนี่ยฮะ
เอาค่าจ้างเอาค่าจ้างให้ป้าหยิบให้ป้าอ่านะแค่นี้นะนะไม่ให้หรอกนะ
ไม่เอา ไม่ลองแล้วออกยังไงเนี่ย
กดโอเคค่ะ
หือ
อ้าวไปโอเค